ข้าวต้มหมูฉบับเด็กหอ
ส่วนผสมมีดังนี้ข้าวหอมมะลิหุงสุกต้นหอมผักชีขิงขึ้นฉ่ายซอยเห็ดหอมน้ำเปล่าซอสปรุงรสพริกไทยดำป่น
ขั้นตอนแรกหมูรวนเทน้ำใส่เล็กน้อยใส่หมูบดลงไปใส่พริกไทยดำป่นเพิ่มความหอมรวนจนหมูสุกขั้นตอนต่อไปหลังจากหมูสุกเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วปรุงน้ำซุปด้วยซอสปรุงรสเมื่อปรุงได้รสตามที่ชอบนำเห็ดหอมใส่ลงไปต้มให้สุกขั้นตอนสุดท้ายนำข้าวหอมมะลิหุงสุกใส่ลงไปรอจนนำเดือดก็นำขึ้นมาใส่ชามพร้อมกับผักซอยที่เตรียมเอาไว้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมทานได้